พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดชนิดหนึ่งของสัตว์ ซึ่งเกิดจากส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นอย่างรวดเร็วทันทีทันใด โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากสมอง พฤติกรรมแบบนี้มีความสำคัญมาก เพราะช่วยให้สิ่งมีชีวิตรอดพ้นจากอันตรายอย่างฉับพลันได้ทันท่วงที ทำให้มีโอกาสพ้นจากอันตรายมากยิ่งขึ้น และเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการทำงานของระบบประสาทที่อยู่นอกอำนาจจิตใจ โดยมีการส่งกระแสประสาทไปยังหน่วยปฏิบัติงานให้มีการแสดงออกอย่างฉับพลัน
พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องมีการเรียนรู้ และมีลักษณะเฉพาะในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด และยังเป็นพฤติกรรมการเคลื่อนไหวเพื่อเลี่ยงสภาพที่ไม่เหมาะสม ตัวอย่างเช่น การกระพริบตาเมื่อมีผงเข้าตา การยกเท้าหนีทันทีเมื่อเหยียบหนาม และยังมีการไอ การจาม เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในทางเดินหายใจ การหลบวัตถุได้อย่างทันทีทันใด การหาว การสะอึก และการกระตุกเข่าเมื่อถูกเคาะที่หัวเข่า เป็นต้น
พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ต่อเนื่อง เป็นพฤติกรรมที่ประกอบด้วยพฤติกรรมย่อยๆ หลายพฤติกรรม ที่เป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกัน เพราะไปกระตุ้นรีเฟล็กซ์อื่นๆ ให้ทำงานต่อเนื่องกันจนเสร็จสิ้นภารกิจ หรือเป้าหมายของพฤติกรรมจึงจะหยุด แต่เดิมใช้คำว่าสัญชาตญาณ แต่เนื่องจากคำว่าสัญชาตญาณมีความหมายที่กว้างมาก ซึ่งอาจรวมไปถึงพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดทุกชนิด จึงไม่นิยมใช้คำนี้ต่อไป
พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ต่อเนื่อง จะมีแบบแผนเฉพาะตัวในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ถึงแม้พฤติกรรมนี้จะจัดเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด แสดงออกได้โดยไม่ต้องมีการเรียนรู้ แต่พฤติกรรมบางอย่างจะแสดงออกได้เมื่อมีความพร้อมของร่างกายก่อน เช่น การบินของนก โดยเมื่อแรกเกิด ลูกนกยังไม่สามารถบินได้ จนเมื่อขนปีกงอกเต็มที่ ขาและปีกแข็งแรงดีแล้ว จึงบินได้ เป็นต้น ตัวอย่างพฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ต่อเนื่อง เช่น การดูดนมของทารกจัดเป็นรีเฟล็กซ์แบบต่อเนื่อง โดยการกระตุ้นจากสิ่งเร้าคือความหิว เมื่อปากได้สัมผัสกับหัวนม เป็นการกระตุ้นให้เด็กดูดนม และการชักใยของแมงมุม การสร้างรังของแมลง ก็มีรูปแบบที่แน่นอนและแตกต่างกันไปตามสปีชีส์ แล้วยังมีการฟักไข่ การที่แม่นกป้อนอาหารลูกนก การสร้างรังของนก และการเลี้ยงลูกอ่อนของไก่ เป็นต้น